สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับไอ้ Tutaphafan Jumpa มาค่ะ พ้อกันเทื่อเหลือก็ เครื่องดื่มประจำเฮือน เครื่องดื่มประจำบ้านเด้อจ้ะเด้อ อันเพื่อนๆก็สบายดีกันหมดทุกคนบ่คะ สบายดีกันหมดเนาะค่ะเนาะ อัน นอนหลับดีก็กินข้าวแซ่บก็แฮปปี้แม่นบ่ค่ะ มาค่ะ อ้ายหอมมีแฮง มาเอาสักอึกก่อนเนาะค่ะเนาะ อันข้างนอกเมื่อกี้นี้ฝนตกค่ะ ฝนตกแฮงเด้อค่ะ มาเป็นช่วงๆ มืดตึ๊บ หลังจากฝนตกมามาเป็นอันอากาศค่อยๆเปิดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่า ทางเฮือนเอ้ยมื้อนี้มันสิมีฝนหมดมื้อจนฮอดตอนแลง ก็มีฝนประปราย แต่ว่าอันตอนเช้านี่สิเป็นฝนตกแฮงได้เป็นช่วงๆค่ะ ถ้าพันบ่ตกก็เป็นถือว่าอากาศ อากาศดีเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ค่อยหนาว หนาวอยู่ แต่ว่ามันบ่ถึงกับติดลบสิค่ะ เพราะมันเป็นหน้าหนาวอยู่ทางพี้ ก็ถือว่าอัน เป็นอากาศดีค่ะ มีลมนิดๆหน่อยๆ ถ้าบ่ได้ออกไปก็เหลือก็บ่มีปัญหาเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าผู้เหลือออกไปอันทำงานหรือว่าไปจ่ายกับคอกกับข้าวก็ต้องใส่ ถ้าบ่ใช้รถก็ต้องใส่ อันเสื้อกันฝนว่างั้นน่ะไป หรือร่ม ร่มก็ใช้ได้เพราะว่า ลมบ่ค่อยมีก็ถือว่าโอเคค่ะ มาค่ะ กินกาแฟไปนำเอ้ยเนาะค่ะเนาะ เบิ่งบรรยากาศอัน ตกแฮงอีหลีเด้อค่ะเมื่อกี้นี้ปุ๊บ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  อันก็เลยอัน ตกแฮงพันเป็นมืดๆน่ะนะคะบัดบัดฝนเสาตกแล้วพันเป็นอากาศอยากสว่างแด่ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะมันเป็นตามสภาพภูมิอากาศ ก็ดูสวยงามไปอีกแบบค่ะเฮ้อบรรยากาศอีกแบบนึงเวลาฝนตกลงก็ ดูสดชื่นเนาะค่ะเนาะถ้าเราบ่ออกไปข้างนอกก็ได้ ต้มกาแฟแล้วก็เลยมานั่งคุยกันเนาะค่ะเนาะจิบกาแฟคุยกัน หาเรื่องตะเหลือคุยค่ะมื้อนี้ยังบ่ได้แวบเข้ามานำหัวสมองซ้ำเด้อค่ะนี่ แฟนเอ้ยเพิ่นก็บ่อยู่ค่ะ อันนี้ก็ข่าวประจำบ้านเนาะค่ะเนาะเพิ่นออกไปอัน ไปท่าเรือเพิ่น ไปเอาสกูตเตอร์ไปเด้อค่ะ เก่งเด้อค่ะ เอามอเตอร์ไซค์น้อยไปเพราะเพิ่นอยากขี่เพิ่นว่ามันสบาย แล้วก็อีกอย่างอันถ้าว่าฝนตกนี่รถมันสิติดเนาะค่ะเนาะนำทางกันจราจรมันสิติดคนใช้รถหลาย เพราะผู้เหลือก็บ่อยากเปียกว่างั้นน่ะปะ เอ้ยก็เลยบอกว่าอันโตแน่ใจยาเนาะไปไปแน่ใจท่าจักหน่อยเพิ่นก็ไปเมื่อกี้นี้เด้อค่ะ ก็เลยท่าทีแรกว่าน่ะเอาอันว่าน่ะออกไปก็พอดีฝนมาตก ก็เลยท่าประมาณสักครึ่งชั่วโมง ก็พอดีฝนก็หยุดตกก็พอดีแล้วค่ะฮอดที่อันฮอดท่าเรือหั้นก็บ่เปียกเพราะว่าเพิ่นก็ไปได้ประมาณสักสามสิบกว่านาทีเนาะค่ะเนาะ ก็ถือว่าโชคดีบ่เปียกว่างั้นน่ะปะ เพิ่นบอกบ่บ่เฮาน่ะเอารถมอเตอร์ไซค์น้อยไปเพราะว่ามันไปมาสะดวกค่ะก็บ่ติดอกถ้าว่าไปนำทางอันรถใหญ่ถ้าว่าฝนตกหลินคนเพิ่นใช้รถเนาะค่ะเนาะ คนใช้รถเพิ่น ติดอะค่ะรถมันก็ติด มันเป็นหนหวยซิค่ะ คันไปนำรถอันทางมอเตอร์ไซค์นี่เพิ่น มันบ่ติดเนาะค่ะเนาะมีแต่อันจุดไฟแดงก็จอดก็จนไฟเขียวก็ไปก็ มันปลอดภัยก็บ่มีอันปัญหาว่างั้นไปถ้าเฮาบ่ ถ้าเฮาว่าบ่ย้านเปียกเด้อค่ะเพิ่นก็ใส่เสื้อผ้ากันฝนเรียบร้อยแล้วค่ะ เพิ่นบอกว่ามันสะดวกเพราะว่าถ้าขากลับตอนนั้นบ่ายเพิ่น ถ้ารถถ้าฝนตกก็ รถก็ติดเพราะว่าเฮาก็หุ่นห่วยอันไปแบบนี้แล้วสบายมันเป็นอากาศดีก็แม่นความเพิ่นอยู่ค่ะ มันบ่ถึงกับหนาวจัดใส่ถุงมือใส่แต่ละก็ ใส่หมวกอันเดี๋ยวนี้เพิ่นใส่หมวกอันกันน็อกเนาะค่ะเนาะนำรถมอเตอร์ไซค์น้อยก็ต้องใส่เด้อค่ะ ถ้าบ่ใส่ก็โดนปรับ ก็ครบสูตรค่ะเรียบร้อยก็ไปของเพิ่นน่ะ พอดีเพิ่นไปหาหมู่เพิ่นเพิ่นก็เอ้ยก็บ่ได้ไปนำเพิ่นดอก ไปหาหมู่แล้วก็ไปเอ็ดหั้นเอ็ดนี่นำเรือพี่นาดีบอกค่ะก็จุกกระจิกเมื่อวานเอ้ยก็ไปมืดมื้อเด้อค่ะไปเรือ ไปซอยเพิ่นเพิ่นอยากคือมีตัวช่วยไปอันจับหั้นจับนี้เอ้ยก็ไปมืดมื้อค่ะก็ไปตั้งแต่เช้าเนาะค่ะเนาะ กลับมาก็เป็นตอนบ่าย ก็มันก็มืดมื้อไปแล้วเนาะค่ะเนาะถ้าไปหั้นก็บ่ได้เอ็ดแต่อยู่นำเฮือนค่ะ ก็มื้อนี้ก็เอ้ยก็อยู่เฮือน ก็ ลงอัดคลิปลงอันนั้นแล้วก็เอ้ยก็เอ็ดหั้นเอ็ดนี่เอ้ยเนาะค่ะเนาะตามประสาแม่นบ่ค่ะ ก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะตามแต่ละตามแต่ละบ้านว่างั้นเถอะปะ ก็จิบกาแฟไปนำคุยกันไปนำเนาะค่ะเนาะ มันก็เป็นวิถีชีวิตของแม่บ้านทางพี่ค่ะอีกแบบหนึ่งเพราะว่า มันอยู่กันคนละทวีปเนาะค่ะเนาะบ้านเราพันมีแดดจ้ามืดมื้อเนาะค่ะเนาะ แลงมาก็ จากเช้าฮอดแลงว่างั้นเถอะไป จ้ามืดมื้อก็สดชื่นไปอีกแบบค่ะ อันใส่กันห่มกังอันกันแดดเนาะค่ะเนาะทางนี้มันกันฝน อันใส่เสื้ออันหนาๆใส่กันฝนกันความหนาวอัน กันลมมันเข้าว่างั้นเถอะไปหนาวก็เย็นอีหลีเด้อค่ะ ปีนี้ก็มีหิมะ ตกหน่อยหนึ่งค่ะ หิมะเปียกเนาะบ่อั่นช่วงคริสต์มาสก็บ่ได้มีสีขาว ก็เป็นอากาศค่อนอันฝนตกอากาศดีอยู่ค่ะก็บ่ได้ติดลบ แต่บางปีก็หนาวหนาวเด้อค่ะมันก็แล้วแต่แล้วแต่ช่วงเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่โซนที่ว่าอัน สภาพภูมิอากาศพันน่ะเปลี่ยนแปลงว่างั้นเถอะ หญ้าก็เขียวเด้อค่ะนำสนามหญ้าหลังเรือนเอื้อยนี่ก็เขียว เขียวอั่นเพราะว่ามันเป็นอากาศค่อนข้างดีเนาะค่ะเนาะสำหรับอุณหภูมิ ของต้นไม้ของเตอว่างั้นน่ะปะ อันต้นไม้ก็ บางต้นก็ เหลือแต่ก้างแต่กิ่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นตามฤดูกาลของพัน บางต้นก็ยังเขียวชอุ่มดีค่ะ ก็ถือว่าอัน คักแม่นบ่ค่ะ แต่ว่าอันก็คือว่าเนาะค่ะเนาะถ้าว่าช่วงนี้ก็ถ้าออกไปข้างนอกก็ต้องใส่เสื้อผ้าหนาๆเนี่ยค่ะ ถ้าบ่หนาบ่ได้เพราะว่ามันเป็นหน้าหนาว หน้าหนาวนี่ก็เย็นเลยค่ะอย่าว่าเห็นอากาศอันอันนี้แล้วมันน่ะอัน มันเป็นอากาศดีบ่แม่นเด้อค่ะมันเป็นอากาศเย็น อะ คลิปนี้ก็บ่ได้จึ้งเนาะค่ะเนาะบ่มีเรื่องตะเหลืออันมีแต่มากินกาแฟใช้เรื่องราวอัน ครอบครัวประจำบ้านเนาะค่ะเนาะเรื่องประจำเรือนนิดๆหน่อยๆอัน แฟนเอ็ดเตอไปเตอเอ้ยเอ้ยน่ะเอ็ดเตอซั่นค่ะก็ต่างได้คุยกันว่างั้นเถอะปะ ถ้าน่ะไปเฮอใช้เรื่องคนอื่นพันใช้บ่เป็นค่ะเจ้าน่ะไปเว้าเตอเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่า คนมีปัญหาพันมาระบายก็ได้แค่รับฟังเอาก็แค่รับฟังว่างั้นเถอะปะ เพราะปัญหาทุกอย่างเราก็คนที่โดนปัญหาก็ต้องทำเองเนาะค่ะเนาะแล้วก็แก้เองแม่นบ่ค่ะ เราก็เอ้ยก็แค่ได้รับฟังเป็นบางจุดเนาะค่ะเนาะบางจุดก็ผ่อนคลายบางจุดก็คิดนำแด่บางจุดก็เออมันแฮ่งเป็นไปตามอันสภาพกาลเวลาเนาะค่ะเนาะทุกคนก็แต่ละบ้านแต่ละอันคนก็มีปัญหาส่วนตัวหมดล่ะค่ะ บ่น้อยก็เยอะเนาะค่ะเนาะนะว่าบ่มีเลยนะว่าอัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อัน บ่ได้มีแต่เลยนี่มันก็เป็นไปบ่ได้ดอกค่ะเอ้ยว่ามันมันเป็นไปบ่ได้ดอกเพราะว่ามันต้องมีหมดล่ะค่ะ นิดๆหน่อยๆก็จุกกระจิกเนาะค่ะมันยังมีให้คิดลางเทื่อเนาะถ้าเราคิดเยอะเอาก็ไปเยอะ ก็มีปัญหาเยอะถ้าเราบ่คิดเลยก็พันหัวสมองตื้อเนาะค่ะเนาะ <laughs> ถ้าว่าเอามารับฟังแล้วก็คิดตามนิดๆหน่อยๆก็ได้ฝึกฝนอันภูมิปัญญาเราบางเทื่อก็ถ้าเกิดไปเจอสภาพตัวเองก็ได้เออมันเป็นช่วงนั้นเคยได้ได้ยินสิเนี่ยค่ะ มันก็ว่ากันไปว่างั้นเถอะป๊าก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะมันก็แล้วแต่อันส สภาพตามอัน สภาพครอบครัวเนาะค่ะเนาะสภาพภูมิอันฟ้าฝนดินฟ้าลมไฟก็ว่ากันไปก็คือกันหมดล่ะค่ะเอ้ยว่าหั่นแต่ว่าถ้าเราน่ะไปอยู่อันมีปัญหาแล้วก็ไปจันอยู่จุดเดียวก็บ่ได้เด้อค่ะ ก็ต้องทุกอย่างมีทางแก้เนาะค่ะเนาะเหมือนกับผูกเชือกผูกเตือค่ะถ้าผูกเชือกได้ก็มีทางอันใครอันเอาอันที่ว่าผูกอันปมมันก็คลายออกเนาะค่ะเนาะมันก็เป็นบางคนก็ใช้ระยะเวลายาวนานบางคนก็ใช้ระยะเวลาสั้นเนาะค่ะเนาะคล้ายๆเราทำคลิปเนี่ยบ่เอ่ยว่าหั่นลางคนก็ทำบ่แค่กี่เดือนก็ดังเปี้ยงปังเนาะค่ะเนาะคนติดตามมีคนอันตะเลยเยอะแยะ อันใดมีรายดอกรายได้ว่างั้นเถอะไปลางคนก็ทำเป็นหลายปีก็อยู่ส่ำหั้นก็มีค่ะ เพื่อนๆก็เข้าไปอยู่แต่ว่าบ่บ่บ่เบิ่งกันจบเนาะค่ะเนาะแค่คลิกๆแค่อัน สองสามวินาทีก็หนีกันแล้วสินี่นะมันก็มีเด้อค่ะมีเยอะแล้วก็แล้วแต่อันนี้ก็แล้วแต่อันแล้วแต่ความอันภูมิใจหรือว่าความตามใจคนดูตามใจคนทำเนาะค่ะเนาะลางคนก็ทำคลิปดีดีก็คนเบิ่งก็พันบ่เยอะก็แล้วแต่ค่ะมันเป็นช่วงช่วงเวลาอันอันอันนั้นของเฮาเนาะค่ะเนาะแต่ว่าที่ที่อันสำคัญก็คือทำสม่ำเสมอเนาะค่ะเนาะทำสม่ำเสมอแล้วก็ลงสม่ำเสมอตามที่เฮาเคยทำเนาะค่ะมันยังมีค่ะเอ้ยว่าหั่นอันถึงบ่มีก็ได้ผ่านหน้าอันเพื่อนๆก็เอออันอ่ะคือไอ้ตุ๊กตานี่มาอีกแล้วอันนี้เราเว้าเติมมื้อนี้บ่มีบ่มีเตอเว้าก็ฝอยไปตามภาษาเอ้ยค่ะก็ม่วนไปอีกแบบเด้อค่ะ <laughs> แม่นบ่ค่ะก็ม่วนไปอีกแบบบ่เยอะก็ม่วนไปอีกแบบค่ะ <laughs> ก็สบายไปอันตามใจคนทำตามใจคนเบิ่งว่างั้นเด้อปะเบิ่งแม่ค่ะคลิปนี้เว้าไปเต็กแต่ว่าก็บ่ต้องถือกันเนาะค่ะเนาะอันต่างคลิปกินกาแฟมันอันแม่บ้านยุโรปเนาะค่ะเนาะก็พามานั่งอันบ่ได้จึ้งค่ะก็คุยไปนำดื่มกาแฟไปนำเนาะค่ะเนาะกาแฟหมดถ้วยแล้วก็ก็ต้องบอกว่าขอบคุณทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆทุกคนทุกบ้านที่เข้ามาอันทักทายเอ้ยตุ๊กตาค่ะที่เข้ามาทักทายแล้วก็อันมาพ้อกันเกือบคู่มื้อเนาะค่ะเนาะเจอกันคู่มื้อก็สไตล์เอ้ยค่ะก็พาดื่มกาแฟอันดินน้ำลมไฟอากาศรอบบ้านอันไปตะเลอแด่สินะคะก็คุยกันม่วนๆค่ะตามอันสไตล์เนาะค่ะเนาะก็ต่างได้คุยกันเป็นเพื่อนกันได้พ้อกันว่างั้นเด้อไปอะเอ้ยตุ๊กตาพาฝันก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อเฮอทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆมีแต่ความสุขค่ะประสบความสำเร็จอยากเอ็ดเตอทำเตอก็เจ้าเขาเลยค่ะฟ้าวทำเนาะค่ะเนาะบ่ต้องไปรอเด้อค่ะเด้อ บ่ต้องรอเพราะว่าเฮาสิบ่พร้อมค่ะบ่มีเพื่อพร้อมจักคนนำโลกนี้ ทำไปเลยค่ะแล้วเฮาบ่ได้ไปเฮ้อเพ้อเดือดร้อนก็ ทำไปตามอัธยาศัยเนาะค่ะเนาะเฮาบ่ได้อันไปอันเบียดบังอันบังเบียดเพ้อว่างั้นน่ะปะอ่ะเอ้ยก็เว้าตามสไตล์เอ้ยก็คือมีความสุขทุกบ้านนะคะเด้อพบกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ